จานน้อยครับ มีตู้ราคาถูกๆบ้างไหมครับผม โอ้ยเนาะ จากกสิสรรหามาจากไหนดอกเด้อให้พี่น้อง เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนครับผม ลงจากรถใหม่ๆเลยครับ ก็ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่มันตู้อะไรอีกนี่เนาะ มีทั้งไม้เทมีทั้งอะไรนี่ อันนี้ไม้เท อืม เอา นะครับ อันนี้เป็นสูตรอะไรไม่รู้พี่น้องนะฮะ มันเป็นตู้ทั้งไม้เทไม้ชานอ้อยผสมกันมั่วซั่วไปหมดเลยครับผมนี่ นะฮะเป็นเทอร์โบนะครับผม นี่ ไม้เทเท ชานอ้อย อันนี้ อันนี้ชานอ้อยทั้งใบ อันนี้ก็ชานอ้อยทั้งใบ อันนี้ล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ งงมากเลย อันนี้เทบ่ เออเอา เท เท เออ เอา เอาเข้าไป อืม แต่ตู้ยังใหม่อยู่นะครับผม อยู่แต่ในบ้านนะครับ เป็นตู้เทอร์โบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เป็นเทอร์โบหน้าตรงเลยครับผม นะฮะเฉียงเฉียงเหมือน บี วี นะครับ มีเพจให้นะครับ ฝาปิดก็เป็นไม้ชานอ้อย นะครับผม ใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ สภาพโดยรวม ผมขนมาโดนน้ำมานะนี่ นะฮะ นี่ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ จัดให้ตามคำขอครับผม นะครับสี่ใบหนึ่งพันบาทครับผม เอาไปแบ่งกันใช้ไป นะครับผม รับงานได้อยู่นะ เพราะว่าไม้มันไม่ได้บวมจนหักแตกขนาดนั้น เพราะว่าเจ้าของเก็บไว้แต่ในบ้านนะครับ มีตะแกรงปั๊มให้นะครับผมนี่นะฮะสองใบฝั่งนี้มันจะเป็นไม้เทรอบข้างเลยนะครับ ส่วนชานอ้อยจะอยู่ด้านใน ส่วนตัวนี้ชานอ้อยทั้งใบเลย นะครับผม สภาพยังดูดีอยู่เลยครับผม สี่ใบพันครับผมไม่แยกเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าถ้าแยกนี่รู้เลยว่า จะแยกเอาแต่เทไป นะครับ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทครับผม คงไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ สภาพนี้ นะฮะ ไม่ได้ผุบวมนะครับผมนี่นะฮะ มีแตกเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่งบประมาณน้อยเพิ่งลองทำดู เทอร์โบนะครับ สิบแปดนิ้ว สี่ใบพันครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของเอ่อ W นะเป็น W นะครับ ไม่รู้ W เท่าไหร่นะ อันนี้ไม้เทนะครับผมนะมีลิ้นข้าง มีอกไก่ให้นะครับผมนี่ นะฮะ นี่ไม้นะครับผม ถามว่า W ตัวนี้ ไม้เทสวยไหมสวยนะ แต่น่าจะหลายปี นะครับ ด้านข้างก็มีแผ่นหลุดล่นตามสภาพไป นะครับผมสภาพโดยรวมขอบเหล็กแน่นหนา นะครับ ใช้งานได้อีกยาวไกล ถ้าไม่ ติดของสวยของงามตามงบประมาณ W มีมาทั้งหมด สี่ใบเหมือนกันนะครับสี่ใบพันเหมือนกันไปเลย นะครับผมอ่ะ นี่นะครับใบละสองร้อยห้าสิบ เสพดากกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอืมจวดๆเลยครับผมนี่เอา นี่ครับผมอืมเอาไปทาสีใหม่นี่แหลมนะ นี่ครับผม นะฮะ ผุพังฝา ไอตัวเปลือกมัน นะครับผม ใบละสองร้อยห้าสิบเหมือนกันครับผมสี่ใบพัน นะครับ W เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมน่าจะเป็น ดับเบิลยู เก้าสิบ นะ นะครับนี่นะฮะคู่มันอยู่นี่เนี่ยด้านข้างเห็นไหม นะจะมีตำหนิประมาณนี้นะครับผมไม้พอง นะครับผมนี่ก็ อีใบละสองร้อยห้าสิบนะฮะเปิดได้เป็นปีนะครับผมด้านในนี่ยังแหลมๆอยู่เลยนะครับนี่ นะครับผมสวยๆเลยนะฮะสี่ใบพันครับผม ดับเบิลยู เก้าสิบ นะฮะมีอยู่สี่ใบเทอร์โบไม้เทปผสมกับชานอ้อยสี่ใบพันเหมือนกัน มาดูเจบินนะครับเจบินใบละพัน นะครับเป็นตัวนี้ตะแกรงปั๊มเจบินใบละพันนะครับผมขอบเหล็กแน่นหนาไม้เทนะครับผมอันนี้ใบละพันด้วยเจบินนะครับแล้วก็ตัวล่าง เจบินเหมือนกันครับผมนะฮะมีตะแกรงให้นะครับตัวนี้ใบละพันสองนะครับแล้วก็กระแทกข้างนะครับกระแทกข้างสวยเลยนะตัวนี้ นะฮะได้มาใหม่สองใบนะครับกระแทกข้าง สวยเลย อันนี้ใบละพันเหมือนกันนะครับผมกระแทกข้างตัวนี้เนียบเลยนะครับใบละพัน นะฮะอ่ะคงจะแสบด่างน่าดูเนาะสี่ใบพันครับผมใบละสองร้อยห้าสิบ นะฮะคงไม่ต้องคิดเยอะนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูสินค้าด้านในมีอะไรอีกไหมนะครับมาดูเหล็กครับผมสองร้อยบาทนะฮะเหล็กสองร้อยบาทนี่นะครับเป็นเหล็กคู่นะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าลึกเท่าไหร่นะตลับเม็ดอยู่ไหนวะนี่อ่ะเดี๋ยวเดินไปเอาตลับเม็ดก่อนครับผม มืดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ฝนตกโอ้ไม่มีที่เก็บแล้วครับนี่เต็มบ้านไปหมดแล้วนี่อันนี้ก็มัดจำแล้ว นะครับใบละพันนะฮะ อันนี้ด้วยเอามานี่นะฮะกระแทกข้าง ใบละพันเหมือนกันครับผม นะฮะกระแทกข้างใบละพันครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยนี่นะครับ นี่ไอ้นี่สวยเออไอ้นี่รับประกันเลยสวยเลยครับผมไม้เทนะครับผมนี่นะฮะขอบพลาสติกให้อย่างดีกระแทกข้าง ใบละพันสิบแปดนิ้วนะครับ เหล็ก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 ตัวนี้อืมนะฮะมันใส่ power ได้ไหมนี่ไหนผมดูก่อนสิเท่าไหร่นี่ อืมทำไมมันเล็กเธอนี่เลขอะไรนี่ สี่สิบห้า <laughs> เลขอะไรวะเนี่ยอืมนะครับแปลกๆเอออะนะครับสองร้อยบาทนะครับเหล็กคู่ <laughs> มิกเซอร์นะครับผม อะไรนี่ เมกอะไรอู้อ่านไม่ออกหรอกนะครับผมใช้งานได้ปกตินะตัวนี้ออกทุกช่องเลยครับผมนะฮะแค่คอกเล็กๆน้อยๆนะครับเอาสเปรย์ชุดฉีดหน้าสัมผัสมาฉีดนี่แหลมๆเลยนะครับผม นะฮะตำหนิก็จะมีในส่วนของตัวนี้ไม่มีสไลด์ตัวนี้สไลด์หายนะครับนอกนั้นก็ ใช้งานได้ปกติเสียงดีด้วยนะครับผมนะฮะตัวนี้ mix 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 นะครับตัวนี้มีทั้งหมดกี่ช่องเนี่ยสิบหกช่อง นะครับผมเปิดราคาเบาๆกันไปเลยนะฮะตัวนี้ เสบดากกันไปเลยไหมนะสองพันสามร้อยบาทมีกระเป๋าให้พร้อมนะครับผม mix ตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทออกทุกช่องนะพี่น้องนะครับออกทุกช่องเลยนะฮะผมลองมาแล้วนะครับแต่ผมลองรูนี้นะ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองนะนะแต่น่าจะออกอยู่นะ นะครับผม สองพันสามร้อย บาทนะครับออกทุกช่องเลยนะครับนี่สไลด์ลื่นๆเลยครับผมแต่ว่าก็มีคกๆเค็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ ไม่ได้ขี้เรขนาดนั้นนะ สองพันสามร้อย บาทมีกระเป๋าพร้อมครับผมนี่นะครับผมนี่ นี่เห็นไหมนี่กระเป๋ายังสวยๆเลยนะนี่ทาสีใหม่นี่เวรกูดเลยนะครับผมผีเสื้อใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทยังอยู่นะครับผม ไม้ชานอ้อยขอบเหล็กสองนิ้วนะครับเหลือสองใบสุดท้าย นะครับผมใบละสี่ร้อยห้าสิบตัวนี้ใครคอผีเสื้อนะครับงบประมาณน้อยๆนี่ครับผมเก้าร้อยบาทได้สองใบสิบแปดนิ้วนะครับชุดสองคูณสองนะฮะทาสีใหม่นี่โอ้แจ๋วครับผม นะครับกระแทกข้างใบละพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมออเดอร์หกยังอยู่นะครับใบละพันสี่นะครับ มาดูในส่วนของ อะไรกันบ้างนี่ข้างในนะครับผมอันนี้จะเป็นเหล็ก สองยู นะครับเหล็ก สองยู ตัวนี้นะครับผมสภาพโดยรวมโอเคเลยนะครับผมนี่นะฮะแจ๋วอยู่นะ สองยู ลึกเท่าไหร่นี่ นะครับผมวัดให้นะครับ ลึกอยู่ที่ยี่สิบนะครับผมตัวนี้ลึกยี่สิบนะครับเป็นเหล็ก สองยู นะครับผมนี่นะฮะสวยๆเลย นะครับ สองร้อยบาทนะครับผมเหล็กตัวนี้สองร้อยบาทนะครับใครเอานะครับแหลมนาโนวาเหลืออยู่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับแหลมนาโนวาเหลืออยู่สองตัวนะครับแล้วก็ อ่า network นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับสองคูณหนึ่งเหลืออยู่สี่ตัวนะครับมาดูในส่วนของ อี คิว นะครับ อี คิว Modify ตัวนี้ นะครับผมเปิดไฟติดปกติครับผมนะฮะแต่ยังไม่ลงนะครับผมไฟเข้าไม่น่าจะมีปัญหาหรอกตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ให้ห้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะฮะ อี คิว Modify เอ้ย Pro Eurotech พูดผิดครับผม แล้วมาดูในส่วนของเหล็กครับผมตัวนี้เขาเรียกกี่ U นี่ อืมเหล็ก สาม ยู นะนะฮะน่าจะใส่ Vortex ได้นะพี่น้องนะนะครับผมนี่อ่ะนะครับเปิดอย่างนี้เด้อชึบแล้วก็ดึง นี่นะครับเป็นรุ่นแบบ รุ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะฮะทำได้สวยเลยนะครับนี่นะครับผมเหล็กสวยเลย นะครับผมกี่ U นี่สามไหมพี่น้องนะเขาเรียก สาม ยู ไหม อ่ะผมเอาตรงนี้ชนเลยนะ เออมันอยู่ที่เท่าไหร่นี่ สิบสามครึ่งมาวัด power ให้ก่อน นะครับสิบสามครึ่งนะฮะผมวัดกับ L แล้วกัน นะครับเพราะว่า L นี่ อืมใส่ L ไม่ได้ว่ะพี่น้อง นะครับผม เฮ้ยหรือว่าได้เนี่ย นะได้นะนี่ นะครับ L นี่ก็สิบโอ้ไม่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับใส่ S ได้ไหม อืมใส่ S ได้ครับผมนะฮะ ใส่ S ได้ครับผม วัดดูแล้วได้สิบสามครึ่งเด้อพี่น้องนะฮะรูจะเข้าได้สิบสามครึ่งนะครับผม เนี่ย โอ้พวกนี้ไม่ได้ครับพี่น้องขาดไปครึ่งเซนครับผม นะฮะ มาขอโทษเด้อนะครับกล้องอาจจะเหวี่ยงนิดหนึ่งนะครับผม อ่าตัวนี้ลึกเท่าไหร่เนาะนี่นะครับน่าจะลึกอยู่นะ เนี่ยครับผม ลึกนี่โอ้นะครับผม เหล็กใส่อะไรทำยาวแท่นี้ฮึ นะครับ ถ้าลึกวัดเต็มเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณนู่นนะครับเกือบยี่สิบเจ็ดเลยครับผม นะฮะ แต่ว่าผมวัดเนี่ยผมวัดเอาตรงนี้นะเพราะมันมีขอบตรงนี้ชนนะพี่น้อง นะครับมันมีขอบผมก็เลยชนขอบเลยนะนี่อ่ะชนแบบนี้เลย เนี่ยครับจะได้อยู่ที่ประมาณสิบสี่นะ นะครับผม เกือบสิบสี่อ่ะสิบสี่เซนน่ะ นะฮะ ตัวนี้ ใครรับได้เอาไปโลดครับพี่น้องนะฮะหนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทครับผมนะฮะฝาปิดแน่นหนานะนี่นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทราคาแสบดากไปเลยเป็นของ พี อาร์ เค ครับผมนะฮะฝาปิดเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนะครับผมเป็นแบบปิดด้านข้างแล้วก็ ดึงออกเนี่ยครับผม พี อาร์ เค นะครับผมนี่สวยๆเลยครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องนะฮะมาดูในส่วนของตัวนี้นะฮะบละกะเลยนะครับผมตัวนี้เปิดเหมือนกันครับผมนี่ปึ๊บ ดึงออกแล้วก็ดึงขึ้นครับผมนี่นะครับตัวนี้นี่เริ่มเทิมเลยครับผมโอ้ ตัวนี้นี่กี่ยูนี่พี่น้อง นะฮะจะนับเลยนี่นะสอง หนึ่งยู สองยู สามยู สี่ยู ห้ายู หกยู เจ็ดยู แปดยู ใช่เหรอ <laughs> นะฮะเออนะวัดไม่เป็นเหมือนกันนะมาเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันได้ประมาณกี่ยูนะครับผม ตัวนี้ มัน ห้าสิบห้าเซนนะพี่น้อง กี่ยูอ่ะ ห้าสิบห้าเซนทั้งหมดอ่ะ นะครับผมห้าสิบห้าเซนติเมตรนะลึกก็เนี่ยแหละครับผมนะฮะมา ชนจากนี่มาเลยนะครับผม จากด้านหน้าเลยนะเนี่ยครับยี่สิบหกครับผม นะฮะแต่ถ้าจากตรงนี้ก็ยี่สิบสามนะฮะ ตัวนี้ ปล่อยราคาพิเศษไปเลยครับผม สองพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้อง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นเหล็ก พี อาร์ เค นะครับผมฝาปิดเหมือนกันเลยนะฮะ ยัดเข้าไปแล้วก็ปิดแน่นหนาเหมือนกันครับผมนะฮะตำหนินิดเดียวครับผมเป็นสนิมตรงนั้นนิดหนึ่งครับผมไม่มีปัญหาตัวบน หนึ่งพัน เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ผมบอกไปเท่าไหร่ลืมเลยดิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไหมเอออ่ะเดี๋ยวไป ยืนยันในนั้นแหละตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันเอออ่ะอืมหลงหมดแล้วตอนนี้สมองสมองผมไปหมดแล้วนะครับก็ยืนยันให้ด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> นะเจ้าของนี่จำอะไรไม่ได้เลย หอนตัวละเจ็ดร้อยครับผมนะฮะยังเหลือนะครับดังนะครับตัวละเจ็ดร้อยปากสิบแปดนิ้วนะครับมาดูในส่วนของ ดอกเสีย นะครับสิบแปดนิ้วโอบอ้อมตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมดอกใหม่ๆเลยครับผมนี่นะฮะดอกใหม่เอี่ยมเลยนะครับแต่ว่ามรณภาพครับผมไปเปิดยังไงนี่นะฮะ เปิดจนตายเลยนะครับหน้าดอกนี่ยังงามๆอยู่เลยพี่น้องเนี่ยครับเป็นรุ่น อ่า สี่แปดศูนย์เจ็ดนะครับสี่แปดศูนย์เจ็ดนะครับผม หนึ่งพัน วัตต์นี่พี่น้องกระดาษนี่เนี่ยใหม่มากเนี่ยสามดอกนะครับเสียชีวิตหมดสิบแปดนิ้ว P Audio นะครับตัวนั้นน่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ สิบแปดนิ้วคือสิบแปดเสียชีวิตหมดเลยนะครับแล้วก็สิบห้านิ้วนี่เหลือสองดอกหนึ่งดอกสองดอกนี่ดังสามดอกนี่เน่านะครับผม ผมให้ราคาพิเศษแล้วกันหมดนี่ครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับผมนะฮะเนี่ยหมดนี่เลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะเสียก็เสียเจ็ด ดี สอง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเพราะว่า ของผม ราคาค่อนข้างที่จะสูงหลายท่านก็บ่นเข้ามานะครับวันนี้เราไปได้มาจากลูกค้าโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้า เอาราคาเศษดากให้เลยละกันสำหรับสายช่างหมดนี้ หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทครับผมมาดูในส่วนของตู้มอนิเตอร์นะครับผมเป็นตู้พลาสติกนะครับผมที่ผมจะให้ไปก็คือตะแกรงเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นของ เอ็น ที เอส นู่นตะแกรงอยู่นู่นครับพี่น้องมีดอกให้ดังทุกดอกนะครับดอกก็จะเป็นดอก เอ็น ที เอส แบบนี้นะครับมีทั้งเดิมมีทั้งซ่อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีทั้งเดิมมีทั้งซ่อมนะครับผมนู่นดอกติดมาแบบนั้นอันนี้ติดสองดอกคือติดตะแกรงให้แหลมเป็นคอม คอมอะไรอะ คอมสี่สี่ไหมนะฮะน่าจะเป็นคอมสามสี่หรือสี่สี่นี่แหละ บอกเลยว่าแหลมให้ไป แหลมขาด เออแหลมขาดทุกสี่ใบนี่เลยนะครับแต่ดอกดังทุกดอกนะครับตะแกรงปิดให้เรียบร้อย ใบละพันสองพี่น้อง ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเป็นสิบห้านิ้วเด้อพี่น้องเด้อพลาสติกไม่มีแตกนะครับผมนี่นะฮะมีเบ้าเสียบทุกใบครับผมนะฮะไม่มีแตกนะครับนี่นะฮะเป็นของแบรนด์ เอ็น ที เอส นะครับผมสเปคคอนครบครับนู่นครบหมดครับมีตัวนั้นขาดตัวเดียวอืมอ่ะยุนยวนกันไป ใบละพันสองใครเร็วใครได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีทั้งหมดสี่ใบใส่ดอกให้ใส่ตะแกรงให้ให้แหลมไปไปเปลี่ยนแค่วอยแหลมจวดเลยครับพี่น้องนะฮะอ่ะวันนี้เสพดากพอไหมนะครับเหลืออะไรอีกครับผมนะฮะนี่อันนี้ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ เก้าพันห้า หกพันห้า ห้าพันเก้า เจ็ดพันห้า ตัวนี้บินแล้ว แปดพันห้า สี่พัน ห้าพัน ห้าพันห้า ครับผมนะฮะแล้วก็ ยังเหลืออีกอ่ะด้านนอกนะครับผมเนี่ยดอกก็ยังไม่ได้ทำเลยนี่นะครับ อี สามร้อย ดอกละพันห้าสวยๆเลยนะครับแต่โดนถอดสติกเกอร์ออกนะครับ อี สองร้อย ก็ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ P Audio แปดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับดอกเดิมๆสวยๆเลย ตัวนั้น สิบห้า นิ้วดอกละหกร้อย ทรัมป์เหลือตูดแดงนะครับตูดตัวนี้โดนไปแล้วนะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับชื่นชอบตัวไหนสั่งเข้ามาครับพี่น้องนะครับมีมิกเซอร์ด้วยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับอยู่ในนี้เลยนะครับน่าจะทำคลิปให้แล้วมั้ง นะครับนี่อ่ะ นี่นะครับสวยๆเลย สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมอ่ะแสบดากพอไหมครับพี่น้องนะครับไม่แสบดากยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเหล็กตัวล่าง สองพันเก้าร้อย ตัวบน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับผมนะฮะใครเร็วใครได้จุดจวดกันไป นะครับผม นะเออใช่ไหมอืมเอออ่ะตามนั้นแหละเออนะฮะอย่าคิดเยอะ <laughs> นะฮะอืม พันเจ็ด สองพันเก้า เออจบข่าวแค่นั้นพอครับพี่น้องนะฮะอย่าไปคิดเยอะนะครับผมฝนตกแล้วเอารถเข้าบ้านก่อน